สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้พบกับผมนะครับอาทิตย์ชีวิตบ้านๆเรื่องราวบ้านๆเล่าผ่านออนไลน์นะครับวันนี้ผมจะพาไป พาไปไหนเดีย วันนี้ผมจะพาไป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  นึกไม่ออกอีก ไม่ได้คิดมาก่อน <laughs> วันนี้ผมจะพาไป จับปลานะครับ วันนี้ผมจะจับปลาด้วยการ จับปลาด้วยผมใช้เอ่อ ผมจะไปยืมปืนเพื่อนผมครับใช้ปืนยิงเอานะครับวันนี้ ไม่รู้มันจะ ผิดกฎ YouTube หรือเปล่า <laughs> แต่ว่าผมใช้วิธีการอย่างอื่นจับไม่ได้เลยครับเพราะว่ามันรกผมขี้เกียจลงเข้าไปรื้อ หรือเอ่อเพื่อที่จะทอดแห่ ไม่ได้ เพราะว่า มันทอดแห่ไม่ได้มันรกครับ เพื่อนบอกให้เอาแห่ไปทอดเอามันอยู่ในสระครับปลาอยู่ในสระผม อยู่ในสระหลังบ้านข้างบ้านเนี่ยผมเลี้ยงไว้ประมาณ ผมลงไว้ประมาณร้อยตัวครับแต่ว่าตอนนี้เหลือประมาณสิบกว่าตัว มันตายไปทุกวันทุกวันครับอากาศมันร้อนครับตรงนี้ อากาศร้อนแล้วก็เออ เหมือนน้ำมันจะเน่าครับฝนตกแล้วน้ำมันขึ้นอ่ะน้ำขึ้นแล้วเศษหญ้าเศษอะไรเนี่ยมัน โดนน้ำท่วมมันเน่า ปลามันก็เลยอากาศไม่พอหายใจ มันก็ตายไปทีละตัวสองตัวเสียดายมันครับ เอามากินดีกว่าไหนๆก็เลี้ยงมาแล้วไปดูกันนะครับว่าผมจะ จับมันได้หรือเปล่า เพราะว่าผมผมลงค่ายไปแล้วรอบหนึ่ง ไม่ได้แดก มันก็มาตายอยู่ข้างๆค่ายผม แทนที่จะเข้าไปติดค่ายผมสักหน่อยก็ไม่ได้ เดี๋ยวลองดูวันนี้ใช้วิธีอีกวิธีหนึ่งใช้ปืนครับ จับปลาด้วยมือเปล่าก็เคยนะ เดี๋ยววันนี้มาจับด้วยอาวุธ ทั้งค่ายทั้งอะไร ลองดูที่มันจะจับได้ไหม เรามาดูกันว่าทักษะจะมีไหม อันนี้ปืนเพื่อนผมผมเคยลงคลิปไปแล้วครับ พระเอกคนเนี้ยเป็นพระเอกขึ้นต้นมากอะ คลิปขึ้นต้นมากอะผมไปยืมปืนเขาแล้วก็มีคลิปที่ ยิงปลา เพื่อนผมก็ยิงแม่นครับ มาดูกันว่าผมจะทำได้เหมือนเขาไหมเขาไม่อยู่ครับเขาไป พาภรรยาเขาไปเลือกตั้งครับเดี๋ยวผมจะเอาปืนเข้าไป โอ้บ้านมันร่มรื่นดีนะครับ แต่ไม่ค่อยได้อยู่ครับบ้านเขาอยู่ข้างในน้ำพุนู่นอยู่ไกล เขาไปลึกครับเดี๋ยวผม เดี๋ยวพาไปเที่ยววันหลัง ส่วนผักหลังบ้านครับ พอได้กินครับ มาแล้ว ซ่อนกูยิงก่อน
ซ้อนอะไร
นี่ทำเองฮะ
นะ
ซื้อมา
ซื้อมาแต่ช่วงนี้ทำเอง
นะ
ดอกทำเอง
ซื้อก็ได้ลาซาด้า เดี๋ยวซ่อนด้วยนะ อ่ะซ่อนนี่ซ่อน
เนี่ยเนี่ยใส่ใส่ก็ดูให้มัน
อ่ะยังไง
ให้มันดังงี้นะ
ไหน
ถ้าใส่
ทำมันดังแก๊กก็
ถ้าดวงนี้มันจะไม่เข้านะมันจะต้องนี้อะไรจะเข้าละ
แก๊กโอ้ แล้วก็ดึงไอ้นั่นมา ไม่ต้องดึงมันแน่กลัว
แล้วดึงให้เข้าล็อกนี่เดียว
เออ
มันอยู่ในเงี้ยง
เออ แล้วก็ลิงไง
เล็งก็เล็ง
ลิงตุน ลิงใต้ตัวปลา
ช่วงเนี้ย
ลิงช่วงนี้ไง
อ่าช่วงนี้ไปถึงปลาย
โอ้ช่วงนี้ไม่ถึงไป
มันจะเปิดมันไม่เล็งตรงนี้ไม่ได้หรอก
อ๋อไม่ได้ใช่ไหมช่วงนี้
มันปืนยิงปลามันจะไม่เหมือนพวกปืนเนี่ยนะ
อ๋อ เราเราเราตัวปลาเราอ่ะตัวปลาอย่างเงี้ยเราเล็งตัวไหน
ระยะ สิบเมตรอ่ะอยู่ช่วง
กลางเลย
กลางๆก็ได้
เออ
อืมมันจะอยู่ระระดับกลางๆถ้าไกลก็เพื่อเพื่อหลังหน่อย
แล้วเกิดไกลๆล่ะ เอาขึ้นล่างข้างบน
อ่าแต่ถ้าอยู่ใต้น้ำถ้าอยู่ใต้น้ำเลย
ยิง ปลาอยู่ปลาปลาอยู่ลึก
ถ้ามันอยู่ระดับซอกหนึ่งเล็งต่ำประมาณเกือบคืบ
เออ
อยู่ไป
จะจำได้ไหมนะ
ค่อยๆเรียนไป
<laughs> ไม่รู้เออนั่งใกล้ๆนั่นแหละปลามันลอย
อ๋อเลยโอ้ถ้าลอยก็ไม่ต้องอะไรเลย
ปลา กลางตัวเลย
ไม่ต้องเพื่อเลยเออ
เออ
กลางตัวได้เลย
เลี้ยงหัวเนาะเดี๋ยวเนื้อมันช้ำ
เอาแล้วแต่เอาที่ถนัด
<laughs> พูดไปทั่ว
เอาที่ถนัด
นี่ หนึ่งตัว อุ๊ยต้อง ตอนนี้ก็นั่งยาวๆเลยครับเพราะว่า <laughs> จริงๆแล้วต้อง ต้องรีบนะครับพอยิงปุ๊บต้องรีบรีบ รีบดึงเพราะว่าปลามวิ่งไปพันอะไรเต็มเลย ต้องผ่าออกเลยครับผ่าออก ผมเจอไม้นะครับผมยิงไปสามดอกละ ยิงไปสามดอกไม่ไม่ถูกสักดอกครับปลาช่อนตัวใหญ่ เนี่ยน้ำใสมาก เดี๋ยวผมจะให้เจ้าของปืนมานั่งนะครับ มีปลาช่อนอยู่ประมาณสามสี่ตัว ตัวใหญ่แต่ไม่อ้วนนะครับปลาช่อนค่อนข้างจะผอม มันจะออกมาจากท่อครับมันจะเข้าไปในท่อนะ ผมยิงไปสามตัวใกล้ๆยังยิงไม่ถูกเลย ปลาช่อนยังไม่ไม่ประสบความสำเร็จ เนี่ยมันออกจากท่อนะครับมีสอง สองด้านครับเป็นฝ้ายตรงนี้เป็นฝ้ายน้ำล้น เมื่อกี้ผมนั่งอยู่ ผมนั่งอยู่ตรงโน้นน่ะ นู้นนะครับ ผมยิงเข้ามา ตรงนั้นน่ะยิงใกล้ๆนะครับ ไม่โดนตอนนี้มันออกตรงท่อนี้สองทีผมไม่กล้ายิง เดี๋ยวให้ เพื่อนผมมานั่งดีกว่า เซียนกว่าผมไม่ค่อยเซียนเมื่อกี้ยิงใกล้ๆก็ยังไม่โดน ค่อนข้างจะลึกหน่อยแต่ผมก็เล็งไม่ถูก มันอยู่ลึกแล้วเล็งไม่รู้ว่าเล็งเผื่อยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวมาแก้มือครับ ตัวที่ตัวที่สามครับพอดี ผมกลับมา ยิงไม้เดิมครับ นี่ครับยิงเขา เข้าหัวพอดีครับเบ้าเบ้าตา ผมกลัวเนื้อมันจะเละนะครับก็เลยยิงที่หัว ถ้ายิงที่ตัวเนื้อมันจะเละกินไม่ได้ <laughs> อย่างนี้นะจอนเออมันดูจ้ะ อ่าปิดท้ายด้วยตัวนี้ครับ วันนี้ ไม่ใช่วันนี้นะครับวันนี้ข้ามอีกวันหนึ่งละ โอ้ภาพไม่ชัดเลย อีกหนึ่งตัวครับ รวมเป็นห้า ก็ขอบคุณนะครับสำหรับใครที่เขามา ติดตามจนจบโอ้ยทนทารุณ ปลาหลุดนะครับ เดี๋ยวผมเก็บไป สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามครับสำหรับ เรื่องราวเรื่องไหนที่ท่านสามารถ ท่านชื่นชอบนะครับ ท่านก็กดดูได้นะครับ เรื่องไหนที่ไม่ชอบก็กดผ่านได้เลยนะครับ อุ้ย